สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใจจะวายซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสองคนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือเก้าอัพค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไรคุณ
รายการ
รายการอะไรอ่ะ
ใจจะวาย
เรียกรถ ambulance หน่อย อ่ะ ได้อ่ะ เรามาคุยกันได้
ได้ใช่ไหมให้เขาให้เขาชอบเล่น
อ่ะได้เตรียมมานานเตรียมมานานเอาเลยอ่ะ
กลับแล้วทำอย่างเงี้ย
ไม่
โอเค
มีใครว่าอะไรคุณเลยอ่ะ
เป็นไงกันบ้างแบบว่าที่ผ่านมาเห็นแบบซีรีส์จบไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ากระแสก็ยังดีแบบมาเรื่อยๆเลยอะไรอย่างงี้
ส่วนตัวคุณคิดว่าไงบ้าง
ก็ต้อง
ส่วนตัวผมมาเฉยๆชิว
ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็เป็นเรื่องสนุกแล้วจริงๆสนุกมากๆเลยขนาดเราเป็นคนเล่นเองแบบ
ๆอืม ใช่
พอเรากลับมาได้มาดูมันจริงๆก็สนุกจริงๆตามที่เราคิดไว้
มีตอนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมทั้งเก้าทั้งอัพเลย
จริงชอบหลายฉากมากเพราะว่าทุกอย่างที่
เออ
ภูมิพัฒน์บอกว่าเวลาได้เข้าฉากหรือได้เข้าซีนเนี่ยมันสนุกทุกซีนจริงๆแล้วก็มันสนุกเพราะว่าเรื่องราวด้วยเรื่องราวด้วยพอเราได้เล่นเนี่ยมันก็สนุกกับบรรยากาศในกองสนุก
อือหืออือหือ
จริงทีมงานก็สนุกทีมงานก็ตลกแล้วก็
กับบทของมัน ใช่แล้วก็ ทีมงาน ผู้กำกับเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันห่างกันไม่มากมันก็เลยทำให้แบบว่าเป็นกันเองมากขึ้น
อืม อ่ามันก็
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันง่ายขึ้นอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ฮะ
งี้เนาะแล้วเห็นแบบล่าสุดมีแบบสั่งจอง box set ไปบอกว่าเฮ้ยแบบกระแสตอบรับดีมากอย่างปีที่แล้วที่มันจบมามันก็ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆอย่างงี้เนาะก็ไม่ได้จัด
ครับ อืม
ก็เสียดายเสียดาย
fan meeting เลย
ก็ผมก็คิดว่าทางผู้จัดแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยเขาก็เลยออก
จริง
box set นี้มาเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยที่ในช่วงที่เราไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราแบบว่าได้มีของที่แบบว่าเป็นที่ระลึกต่อกันอะไรอย่าง
ๆใช
อื่มเราจะได้แบบ
เงี้ยหลังจากซีรีส์จบอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้เอาแบบเจอเราจะได้ออกมาเจอแฟนๆไหม
ความจริงก็ลุ้นเหมือนกันนะ ของที่อยู่ในนั้นอะเช่น director cut อย่างเงี้ย
อืม เราก็ลุ้น
โอ้โห
โอ้
ว่า
พวกแบบ
director ค่ะ
delete scene ที่แบบไม่ได้อยู่ในซีรีส์จริงๆก็
แสดงว่ามีหลายฉากที่แบบเล่นไปเราไม่ได้ออก
ลุ้นเหมือนกันนะว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ว่ามีซีนไหนบ้าง
จบไปก็อย่างจะเห็นว่ามีรายการคู่กันใช่ไหมก็อัพ
เนี่ยเราก็ทำผลิตรายการของเพลย์ของช่อง
ทำเองทำเองทำเองก็เหมือนแบบว่าเห็นว่าแบบ
ขึ้นมาเอง
พอเวลาเราอยู่ด้วยกันเหมือนตอนแรกก้าวบอกว่าอยากทำช่อง
อืม
YouTube เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มี YouTube ของเราอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่า
อืมอืม
งั้นเรามาลองทำด้วยกันไหมแบบ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆเราก็ทำเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เนี่ยเราสองคนก็ เหมือนเราเดินทางมาร่วมกันอ่ะเราก็อยากจะให้คนทุกคนได้เห็นว่าในเส้นทางการเดินทางของเราสองคนอ่ะมันได้เจออะไรบ้างก็เลยออกมาเป็น
อืม
เก้าอัพ and Next Journey อย่างที่เห็น
อืม โอ้ยลึกซึ้งนะเป็นชื่อรายการที่ลึกซึ้งมากจริงๆแล้วตอนนี้ถึง EP ไหนแล้ว
อุ้ย
EP ไหนแล้ววะคุณ
จำไม่ได้เพราะเราก็ถ่ายมาด้วยไงแล้วเรามีถ่ายไว้ด้วยไง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
อืมก็เลยเราเห็น
นับ8 9 8 9 10 9แล้ว10แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่า
ประมาณนี้แหละ
เออ
เทปนี้จะ on เมื่อไหร่นะแต่ก็น่าจะอยู่ช่วงนี้
เออก็เห็นแบบ
โอเคฮะ
เห็นเขาขึ้นเทรนด์ตลอดเลยถ้าแบบว่ามี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รายการ
ครับขอบคุณ
มากครับ
เนาะ
มากๆนะครับทุก
ก็ถือว่าแบบรู้จักกันมาพอสมควรแล้วเนาะ
ครับ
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 เคยแกล้งเคยอะไรกันบ้างไหมเคยแกล้งแบบเคยแกล้งกันแรงๆบ้างไหม
เอาจริงเราไม่แกล้งกันแต่ส่วนใหญ่รวมหัวกันแกล้ง
ไม่เคยไม่ค่อย ได้แกล้ง ทำงานก็เธอรวมหัวกันแกล้งคนอื่นเขา
รวมหัวกันแกล้งพี่ตีพี่บอสอ่ะ
แกล้งคนอื่น
เออ
พี่ตีพี่บอสบอกว่าต้องขอเมาส์ว่าเป็นคนที่น่าแกล้งมากๆแกเป็นคนน่าเอ็นดู
น่ารักน่ารักทั้งคู่เลย
ใช่น่ารักมาก เห็นแบบว่าในโหมดแบบว่าเล่นๆกันอะไรเงี้ยเราก็อยากแกล้งแกคืนเพราะว่าในโหมดจริงจังทำงานเนี่ยพวกแกก็น่าจะแกล้งเรามาพอแล้ว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะให้แกล้งกัน เพราะว่าไม่เคยแกล้งกันเอง
แกล้งกันเอง หรือว่าเราสองคนรวมหัวแกล้งพี่
หรือรวมหัวกันแกล้งพี่
ไม่เราจะให้แกล้งกันเอง
โอเค
เราจะ
โอเค
ฮะ
เป็นราชาในเกมนี้เพราะเราเป็นคนคุมเกม
อืม
ราชาจริงพูดแล้วตอบล้อมาแล้ว
<laughs> ได้ปะ
ให้โชว์
ได้ปะได้ปะ
ความมีแบบเขาเรียกว่าความแบบ power อำนาจเนี่ย
power มีอำนาจเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมที่จะมาแกล้งเขาสองคนเนี่ยเป็นเกมอะไรนะคะไปตรงกันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าซึ่ง
ยากไหม
ไม่ยาก
คือเกมถ้าบอกว่าเกมเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยาก
พวกเราจริงจังมากนะ
เราจะมีเกมมีกระดาษให้เลือก
ครับ
อ่ะ
2แผ่นให้ก้าวกับอับเลือก
ได้ครับ
ซึ่งจะให้ตอบคำถามโดยคำถามที่ให้ตอบเรามีเวลา1วินาทีเท่านั้นเอ้ย3วินาทีเท่านั้น
หนึ่งวิเกินไปหรือเปล่า
1 วิ
เช่น
เหมือนนางงามที่ฟังเสร็จปุ๊บต้องตอบเลย
ไม่เคยดูนางงาม
ขอบคุณสำหรับคำถามครับก็สำหรับเรื่องของ
carbon footprint
carbon footprint เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจเรื่อง carbon emission ในโลกของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดหรือว่าการช่วยเหลือผมว่าเราสามารถทำได้หมดครับผมเพียงแค่เราร่วมมือกันขอบคุณครับ
แล้วคุณนพเก้าคิดยังไงไม่ได้แล้วค่ะเอาใหม่มีเวลา3วินาทีเท่านั้นนะคะคิดว่าตรงเนี้ยคือประชาชนที่จะตัดสินว่าคุณจะได้มง
คนกันเองทั้งนั้น
ในคืนนี้หรือไม่ พร้อมหรือยัง
ครับ
1 2 3เคยโกรธหรือน้อยใจอีกฝ่ายแบบไม่บอกไหม
ไม่เคยครับ
จริงหรือเปล่า
เช้านี้ไม่ได้อาบน้ำมาทำงานใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
คิดว่าตัวเองตามใจอีกฝ่ายมากกว่าอีกฝ่ายหรือเปล่า
ตามใจพอๆกันครับ
รู้ได้ไง
ความสนิทของอีกฝ่าย1 ถึง 10ให้เท่าไหร่
10
เฮ้ยเขาตอบแบบเร็วมากเขาตอบแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะคุณนพเก้า
ครับผม
คุณก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกหรอก
เอา
เพราะว่าคุณเอาเขาเลือกไปแล้วคุณช้า
โอเคฮะ
1 2 3พร้อมนะคะถ้ามีซีรีส์ด้วยกันอีกอยากเล่นด้วยกันอีกไหม
เล่นนะฮะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนข้างรักปะ
พอสมควร
ดีใจที่ได้อีกฝ่ายหนึ่งเป็น partner ในการทำงานใช่หรือไม่
ดีใจครับ
ถ้าติดเกาะให้เลือกระหว่างติดเกาะคนเดียวกับอัพ
อัพ
เอาไปด้วย
เพราะว่ากินน้อย ผมก็จะได้แย่งของเขากินแล้วก็
ความจริงก็ดีนะถ้าติดต่อด้วยกันผมก็จะใช้คุณหาข้าว
มื้อเช้าเขาก็ไม่ค่อยกิน
จริงเหรอเป็นคนไม่กินข้าว
ใช่ไม่กินมื้อเช้าไม่กินมื้อเที่ยงกินอีกทีเกือบบ่ายๆนิดนึง
กินกินเที่ยงกินเที่ยงกินกินเยอะด้วยเมื่อกี้
ก็สรุปว่าข้าวที่อยู่ที่กอง ก้าวเป็นคนกินนะคะอ่ะจริงๆเล่นไปแล้วก็คือเบเบเขาตอบกันได้เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีอะไรที่มันเพิ่มความยากมากกว่านี้
ใช่ เช่น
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 สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
เฮ้ย ได้
ไฟแช็ก
ตัดด้วยนะเนี่ยตัดออกอากาศตัดออกอากาศด้วยเพราะเขาเล่นแล้ว
ไอ้คำถามที่คิดมา ไม่เอาลง
พอเขา
ไม่เอาลงเล่นอันนี้แทน
ตอบเมื่อกี้เป็นไฮไลท์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะ มีเครื่องเครื่องหนึ่ง ซึ่งถือเป็นเครื่องที่
เครื่องบดหญ้าใครตอบผิดเอามือสอดเข้าไป
แล้วนิ้ว
ใช้มากที่สุดในวงการบันเทิงในช่วงนี้แล้ว
จริงหรือเปล่า
เราพูดจริงเราไม่หยอกเราไม่หยอกเราไม่หยอก
ทำไมถึงพูดจริง
ช่วยด้วยทุกคนค่ะช่วยด้วยค่ะโดนแกล้งค่ะมันก็คือเครื่องจับเท็จนั่นเอง Lie Detector
อ่า
เครื่องเนี้ยจะมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ได้ข่าวว่าเครื่องนี้เนี่ยพี่ซื้อมาเพราะว่าจับเพื่อนที่ขโมยนาฬิกาเรือนเป็นแสน
ใช่ซื้อมาเพราะว่าคอมเมนต์ที่อยู่ข้างใต้เขาพูดว่าเครื่องนี้ใช้ได้จริงไหมรบกวนรีวิวหน่อยเพราะว่าเพื่อนอ่ะขโมยนาฬิกาเรือนเราเป็นแสนเราไปแต่มันไม่ยอมรับจะเอาไปใช้จับเพื่อน ซึ่งเมื่อกี้ได้เล่ากับให้ก้าวกับเอาฟังแล้วเดี๋ยวจะไปติดตามว่าสรุปอ่ะเขาได้ใช้ไอ้เครื่องเนี้ยจับเพื่อนเขาหรือเปล่า
โห อ๋อ อ่ะ
อ่ะ
เครื่องไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้าพูดเป็นเล่น หายไปได้ไงอ่ะ ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยของ
เฮ้ยไม่คือพูดจริงๆนะผมไม่เคยยอมเล่นอะไรที่โดนช็อตเลยผมกลัวมากเลยรู้ว่า
มาเดี๋ยวผมเล่นให้
อ่า
เอ้ย
พูดแล้วนะเอาจริงนะ
แต่มันจะเป็นคำถามยังไงที่รู้ได้ไงว่าเขาโกหกหรือเปล่า
เออจริงจะรู้ได้ไงว่าโกหกจริงหรือ
ได้
ถ้าผมยอมเล่นให้
เปล่า อันเนี้ยถ้าเกิดมันไม่สามารถจับเท็จได้จริงอ่ะคนคนนั้นที่จะไปจับเพื่อนที่ขโมยนาฬิกาเรือนเป็นแสนก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะ
ใช่เขาใช้ไม่ได้
ไม่ต้องติดตามต่อ
ใช่เริ่มจากก้าวก่อน
ได้ฮะ
เฮ้ยจริงๆเป็นคำถามง่ายๆคิดว่าแบบ มันเป็นคำถามที่อยู่ในใจอยู่แล้วแหละ
อุ้ย
เฮ้ยมีเสียงด้วย
อย่าพึ่งดิ ยังไม่ได้ถาม
พร้อมยังพร้อมยังเอาแล้วนะ คิดว่า
อ่า
ตัวเองหล่อกว่าอีกฝ่าย หรือเปล่า
ไม่เลยครับ
ไม่เลยหรอ
ใช่
เดี๋ยวอุ๊ย
อุ้ย
กูตกใจ
ซ้อมซ้อม
กูใจจะวายเนี่ยใจจะวาย
ฉันตกใจแทนนะคะเมื่อกี้ เฮ้ย แสดงว่าเขาว่าคิดว่าเขาว่าไม่แบบแสดงว่าเขาคิดว่าคุณหลอกกว่านะคุณอัพ
เห็นว่าเรื่องจริงบอกแล้ว ใช่มันเป็นเรื่องจริงฮะ
ทำไมมันโชคดีขนาดนี้วะ
พี่มันกล้องหน่อย ผมไม่เคยคิดว่าตัวเอง ดูดีสักตรงเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะเห็นแบบมีแต่แบบคนชมบ้างว่าแบบเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นฝีมือจากพี่ๆช่างแต่งหน้าพี่ๆช่างผมอะไรเงี้ย
อ๋อ งั้น
ช่างเสื้อ
เดี๋ยวลบหน้าเลยค่ะ
ใช่ลบหน้า
แต่มันหล่อจริงมันหล่อจริงมันหล่อแบบ
แหมไหนเอามือมาวางขนาดเนี้ย
ลอยอ่ะ
เอามือมาวาง
ทุกคนคะเราคิดแล้วค่ะว่าเราจะใช้คำถามเดียวกันในการตัดสินได้เราจะไม่เอาคำถามแบบเอ้ยมันชุดใครชุดมันไม่เอาเราใช้คำถามนี้แหละง่ายดีอ่ะค่ะพี่อัพ พี่เอามือวางเลยค่ะ เราใช้คำถามเดียวกันเลยพี่อัพ
เฮ้ยผมไม่กล้า
คุณก้าวพี่อัพไม่กล้า
อย่าละได้ไหมผมว่าผมทำมันพังชัวร์เลยอ่ะ
เออไม่ต้องลาด
เดี๋ยวผมช่วยกดไว้ ไม่ให้มันหนี
เออสงสารนะสงสารพี่อัพว่าไม่เอาแม่แกมีมาเล่นพี่อัพคิดว่าพี่อัพหล่อกว่าอีกฝ่ายจริงหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่เหมือนกันอ่ะให้คุณก้าวกดสตาร์ทเลย
เราจะได้รู้ความจริงกันนะ ถ้าแรงผมแทนได้นะ
ไม่แรงจริง เออ
เออ
สงสารพี่อาบ้า
ไม่เดี๋ยวทำลายข้าวของเขา
เฮ้ยไม่เอา ก้าวเล่นแทนพี่อัพไหม
ให้ผมเล่นแทนไหม
เอาปิดก่อนได้ไหมขอตั้งขอทำใจแป๊บนึงทำใจแป๊บนึง
ให้ผมแทน
ได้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 
ทำใจแป๊บนึง
ปิดยังไงวะ
ซึ่งมันไม่ปิดได้
เอาปิดยังไงวะปิดไม่ได้
โอเคเมื่อกี้ก็ถือว่าไปให้เล่นเกมสนุกสนุกกันแบบสุดท้ายแล้วแบบรู้จักกันมานานแล้วเคยพูดอะไรซึ้งๆแบบเคยพูดอะไรซึ้งๆต่อกันไหม
ครับ อยากขอบคุณเขาที่เขาได้มาเป็น partner ของเราแล้วคือมันมีอะไรหลายๆอย่างมากที่เราได้ร่วมลงมือทำด้วยกัน ที่ไม่เคยเจอผมอะไม่เคยทำอะไรหลากหลายมาก่อนในชีวิตก็ได้เจอคุณภูมิพัฒน์เขาเนี่ยแหละพาไปลองทำนู่นทำนี่เปิดประสบการณ์ใหม่ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องอาหารอะไรเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะอยากจะขอบคุณเขาหลายอย่างเขาเป็นคนที่ใส่ใจผมเก่งมากแล้วก็คือมีอะไรที่แบบว่าผมเล่าให้ฟังหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะจำได้ตลอดอย่างเช่นของขวัญวันเกิดเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ก็เล่าให้ฟังว่าอยากมีอยากฟังตั้งแต่แรกๆแล้วคุณเคยเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาเล่นอยู่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า วันเกิดตัวเองจะได้มา
อ๋อ สรุปได้อะไรนะคะ
อ๋อบอกได้แล้วนี่
เออ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงครับ
อ๋อเครื่องแผ่นเสียงเครื่องแผ่นเสียง
ใช่
อืม
เป็นเครื่องที่แบบใช้ฟังแผ่นแบบอันนั้นเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม
อืม
นะครับ
ขอบคุณครับ
อืม
ก็ความจริงเออความจริงมันก็เยอะแหละแต่ความจริงสุดท้ายเราก็เหมือนเดิมเพราะว่าก้าวแบบเป็นคนจริงใจอะเป็นคนแบบ
จริงๆมีเยอะ ขอบคุณมาก
อืม
เป็นคนที่แบบทำให้เราได้รู้สึกว่าเราโอเพนกับเขามากๆเราแบบ เราเปิดที่จะคุยกับเขาอะปกติเราผมก็แบบไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเปิด
อืมอืมอืม อ๋อ
เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็แบบมีความเป็นตัวเองสูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ดีใจมากนะที่เป็นก้าวที่มาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออคนนี้แหละเออคือถูกต้องแล้วแล้วก็ คงเป็นแบบ คือผมเชื่อว่าการได้เจอใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันแบบ
อืม
ไม่ได้พูดไม่ได้หมายถึงว่ามันคือ destiny นะมันคือแบบว่า มันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราได้เจอกันจริงๆในชีวิตหนึ่งนะครับ
อืมอืม
ก็ขอบคุณ
โอ้ยน่ารัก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  โอเค จริงๆ เราอยากจะบอกว่าเก้ากับอัพมีรายชื่อเข้าชิงงาน zoomdara Award 2021 ด้วย
โอ
จริงเหรอ
ใ
้
ครับขอบคุณ
ช่เป็นแบบ
ยขอบคุณมากนะค
มากครับ
คู่ฟิน shipper ซูมอะไรเงี้ย
ะ
คือเหมือนช่วง
ขอบคุณมากครับ
2-3 week ที่ผ่านมาก็จะมาแบบ inter fan อะไรเงี้ย แฟนไทยเขามาถามว่าแบบ เอ้ยมันมีวิธีการโหวตยังไง มันโหวตได้กี่ครั้งโหวตอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเอ้ยเขาแบบอยากให้เราสองคนขึ้นไปแบบรับรางวัลบนเวทีมากๆอะไร
อืม
ขอบคุณ
เงี้ยก็น่า
ขอบคุณ
มากครับ
รักน่ารักมาก
มากๆนะครับขอบคุณมาก
รู้สึกดีใจแทนพี่ๆน้องๆเราเลยนะ
อืม
จริงแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เหนื่อยด้วยกันมาตลอด
แล้วก็ ใช่
ใช่ เพราะว่ามีทางแฟนๆชาวไทยที่เข้ามาถามว่าเอ้ยมันโหวตได้กี่ครั้ง มันโหวตได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันแบบ big vote ได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คือแบบเอ้ยถามเข้ามาเยอะมากอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
เนาะ ก็
อืม
ยังไงก็ รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
นอน
ได้ครับ
กันรอลุ้นกันว่าแบบเอ้ยจะได้ขึ้นไปบนเวทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ฝากเชิญ
ครับผม
อืม
ไปงานเลย
ขอบคุณมาก
ฝากเชิญไปงาน
โอ้ยได้
ครับ
<laughs> ได้
ครับ ขอบคุณครับ
นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมช่วยกันโหวตด้วยอะไรเงี้ย ก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ที่เพจ zoomdara เนาะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ยังไงก็ฝากโหวตฝากแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยเนาะสำหรับเก้าอัพนะคะ
ครับ
ในสาขาคู่ฟิน shipper ซูมเนาะมันสามารถโหวตได้ทาง SMS แล้วก็ทางเว็บไซต์นะคะ
อ่า
รหัสก็คือ C33 ซึ่งเราจะมีประกาศผลทุกวันศุกร์1
433
ทุ่มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปอัปเดตคะแนนโหวตอะไรเงี้ยแล้วก็ติดตามโหวตกันได้นะคะ ที่เพจ zoomdara นะคะ
ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยนะครับฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ